ตอนนั้นมีคน
ครับ
follow อยู่ประมาณ 600 แล้วเกรซเขาจะไปเรียน ABAC ต่อ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะไม่มีเวลาดูเพจแล้วก็เลยจะยกเพจให้
อา อ๋อก็คือได้รับมรดกมาถ้าพูดง่ายๆ
ใช่ได้รับมรดกมานะฮะ
อารับมรดก
จริงเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเก่าเลยครับ แต่ว่าสมัยนั้นเรียกนักกีฬาคงเรียกได้ไม่เต็มปาก เพราะว่ามันไม่ใช่อาชีพนะ
โอ้
เพราะสมัยก่อนก็ชิงแผ่นรองเมาส์แข่งกัน 5 คน
โอ้ได้แผ่นรองเมาส์
แข่ง 5 คนก็แผ่นรองเมาส์1แผ่นนะครับ
โอ้
ก็คือถามคนจัดงานว่าเขาอยากให้ผมไปตัดเอากรรไกรไปตัดแบ่งกัน 5 คนเลย
<laughs>
ถ้าเอาจุดเริ่มต้นของผมก่อนที่จะเข้าวงการเนี่ย ผมรู้สึกว่าน่าจะแปลกที่สุดแล้วไหม
ยังไงฮะ
ผมอาชีพที่ผมก่อนที่เข้ามาเป็นในวงการอีสปอร์ตผมเป็นทหาร
เฮ้ย
แปลกแปลกไหมครับ
ไม่ออกระหว่าง e-sport กับเกม เพราะว่าเราเล่น Ragnarok เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเราก็คิดว่า มันคล้ายๆกันมั้งอะไรเงี้ยแต่อ๋อมันมีเรื่องของการมีวินัยมีเรื่องของการแบบเงินรางวัลมีอะไรที่แบบเป็นรูปแบบที่เราเอ้ยไม่คิดว่ามันจะเป็นกีฬาที่แบบว่าสามารถเป็นอาชีพได้อะไร
ครับ ก็คือมีนักกีฬา
เออ ก็เหมือนพร้อมหมดแล้ว
มีเกมก็คือ e-sport แล้ว
ใช่ แต่กลายเป็นว่าคุณจะต้องมีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องพี่รู้สึกโอ้โหมันไปอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
โอ้ ครับ
เราก็เลยรู้สึกอ๋อ อีสปอร์ตที่เราเคยเห็นเนี่ยคือที่เขาจัดแข่งอันนั้นนะบริษัทเกมจัดแข่งเนี่ยมันก็เป็นอีสปอร์ตแล้วนะ
ใช่
แต่มันมีอีสปอร์ตที่เป็น official ด้วย คือแบบเหมือนพวกการแข่งขันแบบเหมือนพวกกีฬาซีเกมเอเชียนเกมอ่ะ
อา ครับ
แต่มันเริ่มที่แรกคือ Asian Indoor Martial Art
โอ
ที่รู้จักต้อนงานนั้นแหละว่า
คือผมอ่ะ เล่นเกมที่แข่งอย่างเดียวอะมาตั้งแต่แรกคือไม่ได้มาสายเกมทั่วๆไปที่แบบว่าเล่น
อืมอืม
casual ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแข่งมาอยู่แล้วแต่ก่อนอ่ะก็คือแบบแข่งเกมแข่งเกมแข่งเกม
ครับ
จนมีวันหนึ่งอ่ะคำว่าแข่งเกมมันเปลี่ยนเป็นกลายเป็น e-sport
ถ้ารู้จักย้อนไปที่คำถามแล้วกันนะตัวผมเองรู้จักตั้งแต่ตอน Dota แหละ นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็เรียกว่าเกิดมากับ
อ๋อ
Dota เหมือนกัน คือเรียกว่าถ้ามีโอกาสแบบว่าได้ไปแข่งจริงก็มีโอกาสที่จะกลับไปสนใจเหมือนกันแต่ถึงแม้ว่ารู้ไปอาจจะโดนเด็กตบก็ตาม
ก็ต้องยอมรับว่าผู้จัดเนี่ยมีบทบาท อยู่มากเลยนะในการ e-sport แต่ว่าโอเคแหละ คนข้างหน้าสปอตไลท์ส่องอาจจะเป็นนักกีฬา แต่ว่าตัวผู้จัดเองเนี่ย
อืม
ก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการจัดการแข่งขันด้วย รวมถึงเข้าใจในเกม เข้าใจในสิ่งที่นักกีฬา อยากจะให้เรา support
รู้สึกว่าพอได้เป็นนักพากย์เสร็จปั๊บอะผมชอบในหน้าที่นะตรงนี้มาก เพราะว่าในขณะที่บรรยายอะเหมือนว่าเรากับพี่นักพากย์อีกท่านหนึ่งอะจะได้เป็นการสร้างบรรยากาศให้กับผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมอะส่วนตัวผม
อา
รู้มองเห็นตัวเองแล้วว่าเป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นอะสนุกกับคำพูดของเรา
เข้าใจ
ว่าเกมอันดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นแบบในของ
มาดูเลิกลักอ่ะ
mobile ในประเทศไทยก็น่าจะเป็นเกมที่เล่นกันเยอะที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับสำหรับ Arena of Valor หรือว่า RoV ที่เรารู้จักกัน
แต่ถ้าเอาเรื่องปรากฏการณ์แล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยเห็นเกมไหนที่ทำให้แม่ค้าขายหมูปิ้งหน้าปากซอยผมนั่งเล่นได้
ขนาดผมไม่เล่นเกมแบบเกมมือถือเลยอ่ะก็ดูนะครับ ROV พวกงานแข่งโปรลง
ครับ
Pro League นี่ก็ดูอยู่ตลอดนะครับ
การแข่งขัน RoV มันค่อนข้างคุกรุ่นเพราะว่ามีการเปลี่ยนถ่าย player เยอะนะครับแล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
ครับ อืม
นะครับผมมองว่าลีกไทยตอนนี้แข็งแกร่งที่สุดพูดได้เลยว่าเก่งที่สุดแล้ว
ปกติโอลิมปิกคือ 4 ปีครั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อีสปอร์ตเนี่ยจัดทุก 2 ปี
โอ
ปีนี้เป็นปีแรกจัดที่ซาอุไอสิ่งที่น่าสนใจคือ
้
เรารอไอ โอลิมปิกอีสปอร์ตเนี่ยมานานมากแล้ว
เราจะลืมไม่ได้เลยว่าบ้านเราปลายปีนี้
มีอะไรครับ
ซีเกม
โอ
เอ้
้
ใช่แล้วซีเกมครั้งนี้ไม่ใช่กีฬาสาธิต
ยเออว่า
จริงจริง
เป็นกีฬาชิงเหรียญด้วย
อา
มีเหรียญจริง
ใช่
ที่สนใจจริงๆก็คืออีกอันที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ EVO Japan นะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่า Street Fighter 6 ก็ยังใหม่อยู่ แล้วก็Tekken ภาคใหม่ก็ใหม่มากๆนะครับ ก็อยาก
อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจที่บ้านเก่าก็คือเป็นพ่อครัว
โอ
ปกติก็เป็นคนทำอาหาร
้ โอ
ใช่ครับเป็นคนทำอาหารอยู่แล้ว
้
จบ audit มานะครับ บัญชี audit
อ้าว
ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เลย
<laughs> ครับผมก็อาจจะไปทางนั้นนะครับถ้าหากไม่ได้อีสปอร์ตมาตั้งแต่ต้นนะ
เฮ้ย
ออกแบบเสื้อผ้าแล้วแบบ ให้คนไปใส่แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาก็จะแบบว่าเอ้ยใส่เสื้อแล้วของน้องซันแล้วสวยชอบ
ภูมิใจในตัวเองเพิ่มขึ้นมั่นใจตัวเองเพิ่มขึ้น
ใช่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 
ถ้าคุณสามารถจะ balance มันหน่อยหรือทำไงให้มันต่อเนื่องอ่ะพอการที่คุณมีแบรนด์นี่เองเมื่อกี้พูดถึงกางเกง โคราชอ่ะแมวโคราช
ครับครับ
กางเกงช้างไทยกันนะ
อ่าใช่
คือประเมินตัวเองให้ดีว่านึกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าจะมาอยู่ในวงการนี้เนี่ยจะใช้คำว่ารักอย่างเดียวไม่ได้แล้วถ้าเราอยากอยู่นานก็ต้องมองมากกว่านั้นมองถึงความยั่งยืนมองถึงเรื่องของรายได้แล้วนิสัยคนไทยอ่ะผมว่ามันมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งแล้วเป็นจุดดีคือคนไทยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
ก็อาจจะต้องทำอย่างอื่นเพื่อหารายได้บ้างนะครับไม่ได้ได้จากการแข่งอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะครับก็
ครับ ครับ
นั่นแหละครับเข้าให้ถูกเกมยกเว้นว่าคุณจะมีใจรักในการเล่นเกม
เออใจ
ว่าเราต้องประเมินตัวเองก่อน เพราะว่าเหมือนเป็นการกระโดดระหว่างแบบสตรีมเมอร์แล้วก็ขึ้นมาแบบในระดับ official เลยครับ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีนะ แต่มันก็ผมรู้สึกว่าในช่วงนั้นอ่ะผมก็รับแรงกระแทกมาก จนถึงว่าผมไปพูดที่ไหนอะผมจะพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเลยเพราะมันเหมือน
ใช่เพราะว่ามันกระแทกมันหนักใช่ไหมอืม
ใช่ใช่พี่มันเหมือนสิ่งที่แบบเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นเข็มปัก